วัสดีวันนี้ก็ไอซ์จะมาแต่งหน้าลุค BadBoy เท่ๆเหี้ยมๆยืนหล่อๆอยู่ในมุมมืดซึ่งแบบ อยู่ในมุมมืดและคิดว่าตัวเองหล่อมากเท่มาก วันนี้รองพื้นที่จะใช้ก็คือคาทีสเบอร์ศูนย์สามศูนย์เช่นเดิม ยังไม่เจอรองพื้นที่เหมาะกับหน้าตัวเองได้เท่านี้มาก่อนจริงๆ จริงๆ เทรองพื้นลงหลังมือโหลดแล้วก็วอร์มรองพื้น นิ้วนั่นแหละ นิ้ว จบที่นิ้วตลอด เริ่มที่นิ้วก็จบที่นิ้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้ติดคำว่าเฮ้มาจากไหนวะเฮ้ ตอนนี้หน้าเหี้ยมมากดูจากร่องรอยบนใบหน้าแล้วโอ๊ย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 ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไงไหวแล้วไงใช่ปะ วันนี้เป็นนิดที่พูดไม่รู้เรื่องมีแต่คนบอกว่าไอ้พูดไม่รู้เรื่องนะทางเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร คล้ายๆโลกมันเปลี่ยนไปโลกไม่ได้เปลี่ยนหรอกกูนี่แหละเปลี่ยน รองพื้นตัวนี้เบาดีนะ ราคาก็เบาแต่จะบอกจริงๆชิงชิง สามร้อยกว่าบาท ซื้อมาปั๊มเล่นได้จริงๆนะ ใช้แล้วนะไม่ค่อยขึ้นสิวด้วยวงเล็บถ้าล้างหน้านอนนะ ถ้าไม่ล้างหน้านอนก็อ่อย อ่อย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  หลังจากที่ทารองพื้นเสร็จแล้วก็เราจะใช้ คอนซีล กบร่องกบรอยให้หมดนิดนึง คอนซีลใต้ตาด้วยเพราะว่าเราจะแบบ เราจะไม่พลาด ใช่ไหม เป็นสิวที่จมูกแบบขั้นวิกฤตจริงจังจริงจังไปบางทีเฮ้ จะบอกว่านอนน้อยถ้าไม่คอนซีลใต้ตาเราจะกลายเป็นผีตาโบอ่ะเคยเห็นปะ มันจะแบบโอ้ย แต่งหน้าลุคนี้ก็ สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองอะที่อยากจะแบบว่าเฮ้ยยังไม่มีใครเคยเห็นเราเป็นแบบนี้เลยนะนิ่งๆเงียบๆจะแต่งไปไหนก็ได้อะส่วนใหญ่อะจะแต่งไปแบบส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ จะแต่งแบบแนวนี้ไปเที่ยวกลางคืนซะส่วนใหญ่นะเพราะว่า มันก็คือถ้าบอกว่าแต่งหน้าลุคไปเที่ยวกลางคืน มันจะเหมือนอันที่แล้วไงแต่อันนี้คือแบบ มันไม่เหมือนตรงที่ว่าลุคนี้มันจะดูเข้มๆกว่า มันจะดูแบบ bad bad อะ ดู ดูจริงจังกว่าเดิมนิดนึง ซึ่งไอ้กบผมใหม่สีน้ำเงิน มองนี้เหมือนสีดำใช่ไหม อย่าไปยุ่งกับหัวกระบาลไหนสักเท่าไหร่ มาดูในโลกแห่งความเป็นจริงเหรอ จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่ใช้ เมื่อกี้คอนซีลเลอร์ที่ใช้คือ Skin Food เฮ้ โอเคดีอะแต่ก็หนาไปนิด มันอันนี้สิ่งที่ใช้คือ The Face Shop สีเขียว แต่ใช้เยอะบีบนิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะ มันน่าจะเทามาก เอา หลังจากที่เรา warm เสร็จปุ๊บ ให้มันเซ็ตตัวก็คือ เซตโหนกแก้มให้ดูสว่างกว่าจริงนิดนึง เหมือนเราทำไฮไลท์ แต่ว่าไอใช้ base มาทำไฮไลท์แทน เพราะว่า เราจะบอกว่ามันเบาดีเหลือเกิน makeup base ของ ของ The Face Shop ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะ แต่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่คือแบบ เฮ้ย ราคาเหมือนเครื่องสำอาง drugstore เลยว่ะ จริงๆนะ พอถูๆไถๆแล้วเราสู้มันได้ แต่งั้นอันนี้ก็ไปยืนเท่ๆหล่อๆ อยู่หน้าผับ แนวแบบไม่ค่อยคุยกับใคร แนวแบบสองหญิง สองเก้งด้วยกัน เงียบๆนิ่งๆ ซึ่งที่ผ่านมาแล้ว พยายามเปลี่ยนตัวเองแต่ทำไม่ได้ว่ะ ถ้าแต่งหน้าแนวนี้ไปเสร็จปุ๊บ โอ้โห มาถึงแบบเต้นสุดอะเข้าใจคำว่าเต้นสุดใช่ป่ะ แนะนำให้กลับไปแต่งแนวเดิมใสๆไว้น่ารักของเราดีกว่านะ สิ่งที่เราจะใช้ถัดไปคือ แป้งฝุ่นของคาทิสเซตหน้าเลยแต่รอหน้าแห้งนิดนึง หน้าแห้งคือหน้าผิวหน้าแห้งนะ ไม่ใช่แบบ หมดเงินแล้วหน้าแห้งเลย ซึ่งไม่ใช่ ในความเป็นจริงมันจะไม่ใช่ เฮ้ แป้งที่เราใช้คือ เซเว่นทีน เบอร์ เบอร์ หายไปแล้วอะแต่เบอร์เข้มสุดอะ ของ ของ เซเว่นทีน เข้าไปในบูธอะรู้จักบูธไหม drugstore อะ เราจะมา contour หน้าให้เล็กที่สุดในโลกกันเถอะ จริงๆนะ เฮ้ ทำไมวันนี้ไม่เขียนคิ้ว เขียนคิ้วก่อนดิ อ่ะ contour ก็ contour เฮ้ย ไม่ได้ เราต้องเขียนคิ้วก่อน ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เอาใหม่ดินสอเขียนคิ้วเป็นของ Cover Mark ของคุณแม่ ซึ่ง เป็นสิบปีแล้วล่ะ แต่ว่าสีมันเข้มจิตใจดีเหลือเกิน วันนี้สีที่ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้ม ไม่เหมือนน้ำตาล ในคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วมันจะเป็นน้ำตาลเหลืองๆแบบคาราเมลคาราเมลใช่ปะ ซึ่งวันนี้ไม่เราจะหล่อเข้มสุด อย่าเขียนคิ้วตัดนะเป็นเอก ตอนนี้เคยบอกคนอื่นว่าแอนตี้เกย์คิ้วตัด แต่ถ้าเราเขียนคิ้วตัดเองเราจะโป๊ะมากสุด เขียนคิ้วตัดตัดเหมือนแบบ เอาตายางลายคิ้วมาปั๊มบนหน้า ปึ้ง เฮ้ย บอกตรงๆ เป็นเอกไหมโอเคอ่ะ เออว่าจะเปลี่ยนชื่อละ ไม่อยากชื่อเป็นเอกละ ใช้ชื่อนี้มา ยี่สิบสี่ ปีเริ่มรู้สึกเบื่อ เพื่อนๆรอแต่เด็ก แต่ถามก่อนว่าแคร์ไหมบอกเลยไม่ ไม่แคร์โว้ย ปิงหรือเปล่าเป็นเอก ดูเหมือนจะขาวกว่า มือเยอะใช่ปะแต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวพอออกซิไดซ์ปุ๊บทุกอย่าง เริ่มหายไปก็ บอกได้เลยว่าโอเค มีความรู้สึกว่าเขียนคิ้วไม่เท่ากันสักเท่าไหร่ เป็นอันว่าโอเคกับคิ้ว ซึ่งวันนี้มาเยอะ พกคิ้วมาเยอะมาก <laughs> สิ่งที่ใช้ต่อไปคือแป้งฝุ่นของคาทิสเช่นเดิม ใช้แป้ง ใช้แป้งที่ หัวเถิกว่ะ พอละอย่าเยอะไปเยอะไปแล้วจะแบบไฮ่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  กลับมาที่แป้ง ไม่รู้ผสมรองพื้นเปล่า มันเป็นแป้งพับอะ อ่านเอาแล้วกันนะขี้เกียจอธิบาย ปากล่างหนึ่งหูบนหน้าเล็กสุด ซึ่งดูลึกลับมาก จะไปดูหล่อๆในมุมมืดที่แบบเฮ้ย นี่หล่อจง เฮ้ยหน้ายาวแล้ว เก่งที่สุดนะเว้ย เรื่องหลอกตัวเองอะเก่งสุดละ หน้ายาวมาก จมูกโด่งสุด พุ่งทะลุไปถึงดาวอังคาร หน้าเล็ก ยังไงน่าจะเล็กที่สุด ในคืนนั้น เฮ้ย ในคืนนั้น เฮ้ย ดังมาว่ะ ดังมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย หลอกตัวเองนี่เก่งมาก เก่งที่สุด เฮ้ย เราจะเสร็จแล้วจริงๆเหรอนี่ อย่างสุดท้ายที่เราจะทำคือ ลิปสีนูด ดูเหมือนหน้าป่วยๆ แต่ทำหน้าเท่ๆ เราจะไม่เดินเข้าไปแล้วแบบ เฮ้ย มึง กูอยู่ตรงนี้ ไม่ ไม่ ถ้าการที่เราจะทำตัวแบบนี้เราต้องแบบ ฮะ ดูหล่อ หล่อขึ้นมาทันที หาแจ็คเก็ตกับเสื้อสีพื้น แล้วลองคืนนั้นเพื่อนจะบอก เฮ้ย มึงกินยาไม่เขย่าขวดปะวะ ใครทำอะไรมึง บอกกูได้นะเว้ย เพื่อนอาจจะบอกแบบนี้ก็ได้ ปากดูป่วย ดูแบบนี้ แต่งหน้าแนวนี้แล้วช่วย ใช้น้ำหอมกลิ่นที่มันแมนขึ้นนิดนึง ไม่ใช่แบบโอ๊ย วันนี้ฉีดกลิ่นอะไรดีนะ ดี เค เอ็น วาย Apple เขียว โอ้โห แต่งตัวแมนมาก กลิ่นน้ำหอมสาวสุด ซึ่งบอกตรงๆว่าไม่ไหว อาจจะไปใช้มาหนงมาเนี่ย อาร์มานี่ แอตติจูด อาร์มานี่มาเนี่ย นู่นนี่นั่น เฟอร์รารี่ เยอะแยะ ที่เราจะใช้ได้ในโลกแห่งความจริง ซึ่งถ้าเดินเข้าไปแล้วแบบ คลินิกซัมเมอร์ เฮ้ย ไหวปะ มันก็ไม่ไหวถูกไหม แต่งหน้าแนว bad boy ซึ่งแบบ เฮ้ย หน้าดูเหี้ยม ทะลุมิติขึ้นไป ดั้งมาทุกอย่าง ดูนิ่งๆ เดินเข้าไปแล้วแบบ ซึ่งเป็นอะไรบางทีเพื่อนอาจจะถามก็ได้แบบท่านที่รู้เราเป็นคนร่าเริงใช่ปะเพื่อนมันเป็นอะไรเปล่าวะไม่อยากมาหรือเปล่าหรือเป็นอะไรทะเลาะกับพ่อโดนแม่ตีหรือยังไง อย่างนั้นก็เคลียร์กันเองซึ่งตอนนี้จะบอกว่า ลุคนี้เป็นลุคที่ อาจจะทำได้ทุกวันก็ได้ถ้าคุณเป็นคนที่แบบลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วแต่ว่าช่วยเนี่ยการแต่งตัวช่วยเปลี่ยนไปในแนวที่แบบแจ็คเก็ตเสื้อสีพื้นไม่ใช่แบบแต่งหน้าแนวนี้เฮ้ยคุณไปเสื้อมิกกี้เมาส์ว่ะเพื่อนจะบอกเฮ้ยอะไรของมึงวะหรือการที่แต่งหน้าแนวนี้แต่งตัวแนวนี้ปุ๊บคุณยังเต้นสุดพลังแบบเฮ้ยคืนนั้นจะเมาสุด ทำไม่ได้ในความเป็นจริงทำได้แต่คุณจะแบบสิ่งที่คุณพยายามทำเนี่ยมันคืออะไรเฮ้ยอ๋อ ถ้าอยากจะดูให้ดุดันกว่าเดิมช่วย เขียน liner เส้นคล้ายสลับตาถึงตาดำ ลุคคุณจะดูแบบโอ้โห bad ขึ้น สิบเปอร์ เก้าเก้าเวล complete ว่ะนะ แต่ว่าไอซ์เป็นคนที่แบบหยิบอะไรได้เขียนเลยไม่ค่อยแคร์หรอกนะว่าจะเป็นเฮ้ยอันนี้มัน liner หรือเปล่าเฮ้ยหรือแบบอันนี้มันสอเขียนคิ้วนะไอซ์ไม่แคร์ว่ะจริงๆนะ เป็นอารมณ์แบบ เดินเข้าไปแล้วแบบ ซึ่งในความเป็นจริงไอไม่ใช่ในความเป็นจริงไอ alert สุด โอเควันนี้ลาลากันด้วยเรื่องแค่นี้แหละบาย